วันนี้เวลา 15:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จลงแทนพระองค์ ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระวโรกาส ให้นายสุเมธ ตันติเวชกุล ประธานกรรมการดำเนินงาน รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน หรือซีไรต์ นำนักเขียนที่ได้รับพระราชทานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนครั้งที่ 39 ประจำปี 2562 ถึง 2564 เฝ้ารับพระราชทานโล่รางวัล พร้อมกันนี้ผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้ารับพระราชทานโล่ที่ระลึก โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธเรศ เวชภาดา นายกสมาคมภาษาและหนังสือแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และรองศาสตราจารย์ตรีศิลป์ บุญขจร รองประธานคณะกรรมการดำเนินงาน รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนร่วมเข้าเฝ้าด้วย รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไรต์เป็นรางวัลที่มอบให้แก่นักเขียน 10 ประเทศอาเซียน ได้แก่ บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนาม ซึ่งโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จัดขึ้นตั้งแต่ปี 2522 เพื่อให้รู้จักถึงความสามารถทางด้านการสร้างสรรค์วรรณกรรมของนักเขียนในกลุ่มประเทศอาเซียน และทราบถึงโภคทรัพย์ทางวรรณกรรม ทรัพย์สินทางปัญญา วรรณศิลป์ รวมทั้งส่งเสริมและจรรโลงเกียรติ อริยะอัจฉริยะ รวมทั้งวรรณกรรมของนักเขียน ผู้สร้างสรรค์ และส่งเสริมความเข้าใจ และสัมพันธภาพอันดีในหมู่นักเขียนและประชาชนทั่วไปในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วย โอกาสนี้ทรงมีพระดำรัสเป็นกำลังใจแก่นักเขียนที่ได้รับพระราชทานรางวัลในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าต่อไป
วรรณกรรมคืองานศิลปะประเภทหนึ่ง ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาสติปัญญา ความคิด และจิตใจของมนุษย์ ในการสร้างสรรค์งานวรรณกรรมนั้น ผู้สร้างจำเป็นต้องมีความรู้ที่กระจ่างชัดเจน และมีความสามารถที่จะเรียบเรียงความคิดอันบริสุทธิ์ เพื่อถ่ายทอดสาระอันทรงคุณค่า แก่ผู้อ่านอย่างประณีตงดงาม รางวัลอันทรงเกียรติที่ท่านทั้งหลายได้รับในวันนี้เป็นการประกาศว่าท่านทั้งหลายได้มีส่วนอย่างสำคัญในการพัฒนาวรรณกรรมแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ของเรา หวังว่าทุกท่านจะสร้างผลงานที่มีคุณค่าเช่นนี้ต่อไป เพื่อเสริมสร้างความรู้ความคิดให้งอกงามยิ่งขึ้น ตลอดจนช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศต่างๆ ในภูมิภาคนี้ให้มั่นคงสืบไป
เวลา 16:58 นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังแฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ทรงเปิดงาน Empowering Women with Love และทรงเปิดโครงการ Princess Collection ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระปณิธานในการส่งเสริมผู้หญิง สร้างพลังแนวคิด สร้างอาชีพเพื่อให้ผู้หญิงไทย สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข เสมือนเป็นการส่งต่อพลังจากผู้หญิงถึงผู้หญิง ซึ่งองค์ประกอบหลักที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ทรงตระหนักถึง คือเรื่องสุขภาพของผู้หญิง โดยเฉพาะโรคมะเร็งเต้านม ที่เป็นโรคอันดับหนึ่งในผู้หญิงไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรี จึงทรงริเริ่มโครงการ Princess Collection ขึ้น เพื่อระดมทุนสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ ด้วยเครื่องแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศ ของมูลนิธิกาญจนบารมี และสนับสนุนการดำเนินงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ โดยร่วมกับแบรนด์ชุดชั้นในวาโก้ในการดำเนินโครงการ สำหรับคอลเลกชันพิเศษทรงออกแบบเน้นให้เป็นชุดชั้นในที่ทำให้ผู้หญิงเกิดความมั่นใจจากภายใน เหมาะสมกับทุกวัย ทุกรูปร่าง สนับสนุนทุกความแตกต่างของผู้หญิง ทั้งยังทรงออกแบบชุดชั้นในเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านม หรือ Balancing Bra นอกจากนี้ยังมีคอลเลกชัน Princess Collection เป็นสินค้าการกุศล ชุดลำลอง และ accessory เน้นการใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน เพื่อให้มูลนิธิจัดจำหน่ายระดมทุนอีกทางหนึ่ง โดยทรงนำโลโก้ของโครงการมาเป็นลวดลายหลักในการนำเสนอรูปโบสีชมพู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากลในการรณรงค์เรื่องมะเร็งเต้านม มาร้อยเรียงเป็นรูปหัวใจ เสมือนการส่งมอบความรักให้แก่กัน พร้อมกับรูปมงกุฎเล็กในสีชมพูฟูเชียสดใส ทั้งยังทรงถ่ายภาพแคมเปญโฆษณาด้วยพระองค์เอง มีผลิตภัณฑ์น่าสนใจอาทิ เสื้อยืดแขนสั้น เสื้อโปโล หมวกแก๊ป เสื้อสเวตเตอร์ โดยเน้นสีหลักคือสีขาวชมพูและกรมท่า ภายในงานยังมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ การให้ความรู้ สอนการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตนเอง กิจกรรมเสวนาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีการรักษาโรค และบริจาคชุดชั้นในที่ทรงออกแบบ ส่งถึงผู้ป่วยที่ต้องการ โดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ 14 สิงหาคมนี้ ผู้สนใจสามารถร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ได้ที่วาโก้ช็อปและเคาน์เตอร์วาโก้ 26 สาขา ที่ร่วมรายการทั่วประเทศ ส่วนคอลเลกชันของมูลนิธิสามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ Lazada จุดจำหน่ายมูลนิธิ และร้านค้าสถาบันมะเร็งแห่งชาติ